สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับเมื่อนี้อยู่กับผมครับคำศรีครับศรีสมรักนะครับ อ่า คนพัฒทินครับ ลูกอีสานล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ เขาก็มีสองช่องแล้วครับ เนาะ พี่น้องก็ติดตามเมื่อนี้ เมื่อนี้ก็ มาอยู่ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ สุพรรณบุรี เมื่อนี้กลับมาเฮ็ดบุญครับวันที่ห้าเนาะวันพ่อเนาะ เขาก็มาเฮ็ดบุญใส่บาตรกันครับ มาถึงวัดแล้วครับตอนนี้ ทีมงานกำลัง มาหลายคนครับ มาเป็นครอบครัวเลยครับวันนี้ เช้านี้อากาศ กำลังดีครับ เย็นเย็นสบายเนาะ อากาศกำลังดี ทีมงานกำลัง เซลฟี่กัน ให้ยูซุปมาแล้วเหรอ เออทีมงานครับมันกำลังเซลฟี่กัน
ตอนเช้าอากาศเย็นมากครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับผม
ยังยังสาวกับโฟโลกเลย
มาแม่สามเท่านั่นครับว่าพี่
อากาศดี ท่านก็เป็นแม่น้ำครับ ก็จะมีสุ่ม น่าจะเป็นสุ่มป่าครับ เนาะ สุ่มป่ายักษ์วะเถอะ ป่าหลายหนาวัดครับ
มาแล้ว เขาจะถ่ายแล้วมามามาถ่ายให้มาเอาไปเอาไป
ยืนมาได้ยืนมาได้บังกันนะ
เอาสามสองหนึ่ง
พร้อมกับอากาศเย็น
วัดมันก็สร้างใหม่นะครับ
นะตามแนว สะพานโค้งนะของวัด ท่านที่เตรียมข้าวสุกข้าวสวยมาก็ไปยืนรอทั้งสองแม่ทั้งสองฝั่งนะ
สะพานโค้งพี่น้อง ตลาดน้ำสะพานโค้ง
ยืนสองแถบสองฝั่งเลยนะครับ
ฝั่งฝั่งทางพู้นน่ะสิเป็นตลาดพี่น้อง
ก็ตอนนี้เจ็ดนาฬิกากว่าแล้วนะครับก็เรียนเชิญครับบรรดาพี่น้องสาธุชน
แต่ว่ายังเพิ่นยังทันได้ตั้งตลาดครับ
ที่จะมาร่วมทำบุญตักบาตรข้ามสายทานสะพานโค้งร้อยปี
เดี๋ยวจักหน่อยเรารอใส่บาตรบนสะพานนี่ครับพี่น้อง
ของวัดคลองประดิษฐ์กับกลุ่มปลายักษ์ที่อยู่ทางด้านฝั่งตะวันตกของวัดก็เรียนเชิญ
ทีมงานก็ได้เตรียมกับข้าว กับปลาใส่
ขึ้นไปรอที่บนสะพานโค้งเลยนะครับไปตั้งแถว นะท่านยืนสองแถวสอง ฝั่งฟากสะพานเลยนะครับ และเดี๋ยวพระคุณเจ้าจะเดินไปรับบาตรตั้งแต่ตีนสะพานโค้งทางสุ่มปลายักษ์แล้วก็จะเดินขึ้นมานะข้ามมาทางวัด ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ใครจะร่วมทำบุญตักบาตรข้ามสายทานสะพานโค้งร้อยปีกับทาง กลุ่มปลายักษ์กับวัดคลองประดิษฐ์ก็เรียนเชิญนะครับในช่วงนี้ถือว่าวันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งนะเป็นวันคล้ายวันเกิดพระชนมพรรษา ของรัชกาลที่เก้า นะ
งามดีครับพี่น้อง
ก็ถือว่าเรามาร่วมทำบุญถวายอุทิศเป็น
ตลาดน้ำ ตลาดน้ำ
กุศล
วัดทองประดิษฐ์
นะ ให้กับ
สะพานลอย น่าจะหลายหลายปี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า นะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ถ้าที่เตรียมบ้าข้าวปลาอาหารมาที่จะใส่บาตรสำหรับกับข้าวที่เป็นของคาวของหวาน
อืม
เดี๋ยวเรามาตักในที่ถาดที่บนศาลานี้เลย ส่วนข้าวท่านก็ไปยืนเข้าแถวเดี๋ยวเราก็จะทำการถ่ายภาพถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยฉะนั้นก็ขอความกรุณานิดหนึ่งว่า เราไปยืนกันให้เป็น
เนาะ เราก็ไปเรื่อยๆพี่น้อง อืม ภาพอาจสิบ่สวยแหน่จักหน่อย เพราะว่ามันเป็น แค่ โทรศัพท์มือถือครับพี่น้อง อ่า ยังบ่มี ทุนในการสร้างเนาะ เป็นช่องใหม่ครับ เปิด เกิดใหม่ อันนี้เราก็สิเลาะ เลาะลง เลาะเบิ่งตลาดกันครับ ครับ อันนี้เขาเจ้า ตลาดเขาเจ้าขายหมูครับ หมูหัน ตลาดยังบ่หลายปานใดครับพี่น้อง ตลาดเพิ่นก็สิเป็นสะพานไม้ไผ่ครับ ไม้ไผ่ บ่รู้ว่าทีมงานเราไปทางใดแหน่ ตลาดยังบ่หลายปานใดครับพี่น้อง เพิ่นอาจสิสวยๆจักหน่อยเสร็จ เสร็จจากไอ้ การ ใส่บาตร อ่า เพิ่นอาจจะรับพรเทิงไอ้ศาลาอยู่ครับ ยัง ยังบ่ลงมา หรือว่าแม่ค้ากำลังเดินทางมาครับ มื้อเช้า มื้อนี้เรามาแต่เช้ากันครับ น่าสิ คนนักท่องเที่ยวอาจจะมาสายๆครับพี่น้อง แต่เช้านี้เราก็มา มาก่อนหมู่เลย มาแต่เช้าครับ เพิ่นก็แม่ค้าเพิ่นกำลังเตรียมของเนาะ คุณแม่ตลาดตอนเช้าเยอะไหมหรือว่าสายๆหน่อย
ช่วงเดี๋ยวเดี๋ยวสายๆหน่อยอาจจะเยอะ
อ๋อสายๆหน่อยเนาะอันนี้เช้าไปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แม่ค้ามันทำกันเองไง
เช้าไปเนาะ อ๋อส่วนมากจะเป็นคนพื้นที่
เนี่ยร้านขนมเนี่ยเนี่ยร้านขนมร้าน
อ๋อ
ไอ้น้ำสมุนไพรเนี่ย
ปกติร้านจะเต็มหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวปลาคงปลาเค็มเนี่ยมาเต็มหมด
อ๋อครับ
มันจะสายหน่อย
สายหน่อยเนาะอันนี้วันนี้เช้าไปเนาะ
ประมาณสามโมงขึ้นไปจ้ะ
ครับ มื้อนี้เรามาแต่เช้าครับพี่น้อง บ่รู้ว่าทีมงานเขาเจ้าสิรอให้สายๆจักหน่อยบ่รอรอรอตลาดเปิดครับ เออ หลงหลงกันครับพี่น้อง บ่รู้ว่าเพิ่นไปเที่ยวก่อนหรือเปล่าบ่รู้นะ เป็นสะพานไม้ครับพี่น้อง อ่าใส่ เวลาพี่น้องมาเที่ยวอาจสิใส่เกิบใส่เกิบส้นสูงอาจสิบ่ถนัดนะพี่น้องนะมันเป็นไม้ไผ่เนาะเป็นลูกระนาดเลยล่ะครับ ใส่ผ้าใบ หรือว่าเกิบแตะดีกว่าครับ
ปากหม้อครับผม
เตี๋ยวปากหม้อ
ตุ่มปลายักษ์ต้องก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเท่านั้นพี่
ครับ
ครับผม
สายๆหน่อยใช่ไหมพี่
สายหน่อยพี่ครับเดี๋ยวสายหน่อยฮะ
อ๋อสายๆหน่อยเนาะ
ครับสายหน่อยฮะเพราะว่ามันน้ำกว่าจะเดือดจะกว่าจะได้ที่พี่ครับ
อ๋อ ครับครับ
ครับผม <laughs>
ครับ
ไม่ไปทำงานอ่ะ
ครับมาจากไหนครับพี่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้อง
ครับก๋วยเตี๋ยวปากหม้อฮะ
ปากหม้อ
ไม่ทำงานอ่ะ
วันนี้หยุดเสาร์หยุดเออ
เหรอ
อืม เพิ่นก็
มาจากไหนครับพี่ครับ
มาจากบางบัวทอง
บางบัวทองครับผมอ๋อใกล้แค่นี้เองพี่
ครับ
อดีตนักเตะทีมชาติพี่แต่เข่ามันเสีย
ครับ เหรอ โอ้เพิ่นว่า
เลยต้องมาขาย
เออเลยเลยมาขายก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ผมมาจากอีสานครับเลยเว้าภาษาอีสานจักหน่อยหนึ่งครับ
ครับ
<chuckles> บางคนเราเว้าภาษาอีสานมันก็สิรู้เรื่องบางคนอาจสิบ่รู้เรื่อง เรามาเที่ยวซุ้มปลายักษ์ครับทีมงานก็คือสิไปเที่ยวกันแล้วล่ะ อันนี้ มื้อนี้เราอาจสิบรรยากาศอันนักท่องเที่ยวอาจสิบ่หลายเนาะพี่น้องเรามาแต่เช้า ใส่บาตรแล้วก็เลยมาเที่ยวกันเลยครับ แต่เป็นเป็นเป็นซุ้มซุ้มซุ้มเป็น เป็นซุ้มเนาะบ้านเราเป็นซุ้มเป็นตุ้มนะ เป็นตุ้มตุ้มใส่ปลาแต่มันแต่ว่ามันใหญ่ครับพี่น้อง ใหญ่ใหญ่ใหญ่อีหลี ถ้าลงใส่ในแม่น้ำอีหลีแม่น้ำอีหลีนี่คือสิได้ตัวใหญ่ อ่าอันนี้คนเข้าครับคนเข้า คนเข้า เพิ่นก็เฮ็ดประตูลอดไป ก๋วยเตี๋ยวเจ๊ดำ กล้วยทอดสมุนไพร ก็ยังเพิ่นก็ยังเพิ่งเพิ่งเตรียมแม่ค้าเพิ่งเตรียมกันนะครับ ยังบ่สาย พี่ยังไม่สายใช่ไหมลูกค้าไอ้นักท่องเที่ยวยังไม่มาเยอะเนาะ เขาเปิดกี่โมงอะพี่ แปดโมงเนาะ ปกติร้านเต็มหมดเลยใช่ปะ ปลาพี่น้องปลาไข่ก็มีปลาเค็มก็มีครับ
ปลาเค็ม
ปลาเค็มปลาเค็มมันตากไว้หลายครับพี่น้อง
ตังไม่เสร็จเลย
ตากไม่เสร็จ อันนี้แดดเดียวจริงๆใช่ไหม
นี่วันก็มาก็
อืม ถ้าพี่น้องมาเที่ยวก็สามารถซื้อได้ครับพี่น้อง เต็มไปหมดเลย ยังเช้าอยู่เนาะพี่เนาะ
ใช่จ้ะ
พอดีมาใส่บาตรเมื่อเช้านี้
บ้านข้าวโพด
มีมี มีอาหารบริการครับ อาหารป่า
อาหารปลาครับ
ป่าเห็ดครับ ถ้าเข้ามาสวยๆหน่อยพี่น้องอาจจะเบิ่งภาพมันจะสวยเนาะ คนสิหลายลูก เนาะนักท่องเที่ยวหลายแม่ค้าก็หลายแต่เพิ่นว่าประมาณสองโมงเพิ่นกำลังตั้งร้านนะครับ ผมมาแต่เช้ามื้อนี้ครับลมแรงมื้อนี้หนาวพี่น้อง ลมแรง ลมแรง พี่น้องมาก็ระวังครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากมาเนาะ
หลายคนไปไงแน่เลย
มันเป็นลูกเป็นไม้ไผ่ครับลูกระนาดก็ แต่ส้นสูงสิบ่ปานใดครับผ้าใบนี่โอเคอยู่ผ้าใบแข็งแรงเนาะ บรรยากาศสวยๆครับพี่น้อง สวยๆแบบบ้านเราธรรมชาติเนาะ ผู้ใดเบื่อในเมืองในเมืองใน กรุงก็มาเที่ยวกันนี่ครับพี่น้องเที่ยวกันทางบ้านนอก ทางบ้านนอกบรรยากาศดีลมดีเย็นสบายครับ หาของแซ่บๆกินเนาะ หาของแซ่บๆกิน เบิ่งบรรยากาศสวยๆครับ ของขายเยอะแยะแต่ว่ายังเช้าอยู่ ยังเช้าอยู่ ยังเช้าอยู่ ยังเช้าอยู่ก็เบิ่งแล้ว
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนักท่องเที่ยวนะฮะที่เดินทางมา
เวิ้งว้างวังเวงโอ้พู้นน่ะทีมงานเรา เพิ่นมาก่อน
นะอยากจะเป็นกรุงเทพหรือเปล่านะครับ
เพิ่นมาก่อน
วัน ครับก็ต้องขอบคุณนะวันนี้ก็เป็นวันพ่อแห่งชาติของเรา นะฮะวันนี้ก็ชาวชุมชนต้นตาลร่วมด้วยทางวัดประดิษฐ์ ก็ทำบุญตักบาตรนะฮะ
สุ่มปลายักษ์พี่น้องสุ่มปลายักษ์ใหญ่
ถวายพระราชกุศลแด่องค์สมเด็จพระบาทพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชของเรา
ใหญ่คัก ขึ้นได้บ่น้ออยากขึ้นเว้ย
นะฮะ จึงเป็นวันสมภพของท่านแต่ท่านได้สวรรคตไปแล้วนะครับ
ปาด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 
วันนี้พี่น้องจากกรุงเทพจากหลายสถานที่ก็มาร่วมใส่บาตร
มาคักแท้วะ โอ้ย อันแหนมเบิ่งแหน่ครับแหนมเบิ่งแหน่เห็นว่ากระเดย <laughs>
สวัสดีครับ
โอ้ยไม่ได้กดถ่ายมาเนาะบัดนี้เนาะ เออหมดเลยบาดนี้ หมดเลยบาดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายถ่ายรูปนำเด้อ ถ่ายหมดทุกคนเข้าไปเข้าไป
อ้ายจะไปเฮ็ดหยังล่ะ
ว้า มางามแท้เนาะ
ครับก็แลดูสวยงามเลยนะฮะสวยงามมากเลยนะครับ
แม่นแม่นงามอยู่
อ่าเป็นวิวที่สวยงามนะฮะท่านไปดูที่บ้านนะฮะจะสวย
เดี๋ยวเอาตัวคนให้มันได้ก่อน
เพราะว่าเห็นสุมปลายักษ์เห็นป้ายหัตถสารวัดต้นตาลของเรา
ห่วยขึ้นนั่งไก่กับหมู่แท้น่ะ อ่าโอเคโอเค
วันนี้อากาศก็จะเริ่มหนาวนิดๆนะฮะลมหนาวมาอีกแล้ว
สวยสวยสวย พอแล้ว จังมาไปนั่งอยู่ตอเมาะอยู่ผู้เดียว
อิว
ครับมานนทบุรีบางบัวทองนะครับก็ปริมณฑลนี้จะมาก่อนเพื่อนเลยนะครับมากันเยอะมาก ท่านนะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับเพราะว่าเราได้ออกรายการ ทีวีช่องสามด้วยนะครับ
ก็มีเป็นสระบัวพี่น้องสระบัว
เดี๋ยวผมจะมันจะออกเป็นสารคดี
หนองบัวงามครับพี่น้อง
ฮะยังยังไม่รู้ว่าจะเวลาไหนฮะต้องไปตัดต่ออะไรทำกันก่อนนะครับ
อันนี้ก็ซุ้ม ซุ้มปลาใหญ่ครับพี่น้อง ซุ้มปลาใหญ่
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้ชมปลายักษ์เป็นแหล่งท่องเที่ยวของท่านอีกแหล่งหนึ่งนะฮะ
ครับบรรยากาศดีพี่น้อง
จริงๆแล้วเราจะเน้นธรรมชาตินะครับ แต่ก่อนฝั่งโน้นเราจะปลูกต้นไม้เหลืองหมดน้ำมันท่วมนะฮะน้ำท่วมยังเพิ่งลดไป บัวก็เพิ่งออกดอกมา
น่ามาเที่ยวมาชมครับพี่น้อง เพิ่นก็ละพัฒนาไปเรื่อยๆว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับครับก็มากันเรื่อยๆขอบคุณนะครับมาเพื่ออุดหนุนสินค้าจากชุมชนต้นตาลของเรา
พัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ เออปรับปรุง วิวทัศน์ ให้เบิ่งสวยงามครับ แต่ว่า
สถานีเที่ยวอูทองกำลังสร้าง
แต่ว่า
นะครับใหญ่มากเลย
แฝงด้วยวัฒนธรรมครับ
นะครับ
ของพื้นบ้าน
มาเที่ยวกันเรื่อยๆตรง
ของพื้นบ้านเนาะ อันนี้เป็น
สถานที่ท่องเที่ยวรถจอดตรงไหนกันนะครับเนี่ย
ถ้าผมมองแบบเป็นรอบคล้ายกับรอบพี่น้อง
จอดตรงวัดดีครับสะดวกก็ห้องน้ำก็อยู่ด้านซ้ายด้านขวา
รอบรอบใหญ่รอบยักษ์ว่าเถาะ รอบยักษ์ ก็ไอเดียดีครับพี่น้องเนี่ยเอาแบบวัฒนธรรมการใช้ชีวิตของพี่น้อง มาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ครับพี่น้อง สวยงาม เนาะ ฟังพุ่นเราก็สิแนมเห็นวัดเนาะ เห็นวัด ผมก็สิพยายามเก็บบรรยากาศหรือว่ารูปภาพให้มันพี่น้องได้เบิ่งเนาะ ได้เบิ่ง ได้เบิ่งกัน อันนักท่องเที่ยวก็มีแต่ซุมผมล่ะครับมื้อนี้ ซุมคนพลัดถิ่น ลูกอีสานล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มาไกล มาจากสุพรรณบุรีเออมาจาก ไอ้นั่น มาจากบางบัวทอง นั่งรถกันมาแต่ตีห้าพู้นนะครับพี่น้อง มาแต่เช้าโพด มาใส่บาตรมื้อนี้เป็นวันพ่อเนาะ เขาก็อยากมาใส่บาตรกัน เราก็มาใส่บาตรกัน เพิ่นเฮ็ดสวย เพิ่นกำลังเฮ็ดครับ กำลังเฮ็ดปรับปรุงต่อเติมไปเรื่อยๆ แต่ว่าแฝงด้วย บรรยากาศต่างๆ พี่น้องอยากย่างสะพานแบบ แบบมีเสียวมีลุ้นกันก็ลองเบิ่งครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยสะพานนี่ครับสะพานไม้ ไม้คู่ด้วยครับ แต่ว่าก็มีฮาว บ่แม่นมีราวครับมีฮาว มีฮาวให้จับอยู่ผมก็ลองย่างเบิ่งเนาะ บ่ได้ย่างโดนแล้วครับ แบบนี้ ทีมงานกันเพิ่นก็ไปพู้นไปหาเซลฟีกันอยู่พู้นทางพู้นครับ เออ อันนี้ผมก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่า อ่ามันเป็นตาเที่ยวบ่ เนาะ อันนี้พลาดกระตกครับพี่น้อง <laughs> พลาดกระตกครับ เบิ่งโลด พยายามจับฮาวไว้ครับอย่าจับราวครับ จับฮาว จับฮาวไว้ ถ้าจับสิตกก็แข็งแรงดีครับพี่น้อง หยุมได้หยุมได้ หยุมได้ดีครับโอเค ใช้ได้อยู่ เขาเจ้าเฮ็ดแข็งแรงอยู่แต่ว่าตรงนี้ช่วงนี้ระวังเสานี่ห่างกันอ่อนอยู่ครับมีลุ้นพี่น้องไปมักเสียวก็มาครับ มาย่างลองเบิ่ง สะพานเสียวสะพานเสียวครับ เอิ้นว่าสะพานเสียวก็แล้วกันเนาะ สะพานแบบนี้ก็มีแต่ทางบ้านนอกครับพี่น้อง ทางบ้านนอกเราบ่มี เมื่อกี้ผมยังไปบ่ฮอดซุ้มยักษ์ผมก็อยากขึ้นอยู่ครับมันขึ้นได้บ่ เออลองมาถ่าย วิวทัศน์ทางนอกให้พี่น้องเบิ่งนำ อันนี้สิเป็นตลาดน้ำ สวยๆจักหน่อยครับพี่น้องประมาณสักสองโมงขึ้นไปเนาะ อันนี้เรามาเช้ากันอยู่ มาเช้ากัน ใส่บาตรแล้วก็เลยมาเลย แม่ค้าเพิ่นกำลังเตรียมของอยู่ ครับ ขึ้นไปเฮ็ดหยังขึ้นไปเทิงหยัง ขึ้นไปแล้วไป
หนาว
อ๋อญาตินี่หยังน้อ
เนี่ยหนาวมันลมแมง
โอ้
ขึ้นไปให้
เขาเจ้าว่าบ่อยากขึ้นเทิงเลยผมก็อยากขึ้นเทิงเลย ลองขึ้นเทิงเบิ่งเนาะ เพิ่นมีบันไดขึ้นพี่น้องจับห้าวไว้อย่าจับเล่าครับ จับห้าวไว้ เอาน้องโอมว่าไง ขึ้นได้บ่
ขึ้นได้แต่แต่กลัวข้างบน
ขึ้นได้ เอ้ยไปกับลุงกันปะไปกับลุงไหม ลุงจะพาเสี่ยงเสี่ยงดู
ไม่เอาอ้าวทำยังไงอ่ะ
เออ แล้วก็เราหันหลังลงลูกหันหลังจับจับ จ้าจับบันไดไว้แล้วก็หันหลังลง ดีๆนะ ห้ามกิ้งนะ น้องโอมครับเออ น้องโอมผู้น่ารัก เอาก็จะมาเบิ่งบรรยากาศตรงทึ่งครับพี่น้อง ก็จะ มัดครับเอาเสือกมัดสร้างขึ้นมาเอาเสือกมัดครับ ผมยัง บ่เห็นอย่างอื่นเนาะ เสือกกับลวดเสือกกับลวด มัดเป็นบักไงครับบักไง เขาจะขึ้นเบิ่งเทิงเนี่ยครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศข้างนอกความเนาะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาเขาแหละ เบิ่งแม่น้ำมันเขาเจ้าเก็บผักบุ้งกันครับพี่น้อง เก็บผักบุ้งขายกัน ขายตลาดด้านนี้มั้ง ผมว่านะ ขายตลาดเฮามาเที่ยวนี่แหละ เรือหางยาวกับเรือพาย พี่น้องเห็นบ่เนาะเนาะ เห็นอยู่เนาะ เออ แต่มันพายเรือเก็บผักบุ้งกัน บางคนเขาเจ้ากับพายเรือมาขายตลาดนะครับพายเอาพายพายเรือเอาของมาขายตลาดพูนบ้านพูนเนาะ บ้านพูนมันกำลังพายเรือมา กล้องผมซูมหอดบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เออเนาะ เพิ่นพายเรือมาแน่สองคันพูนมีคันหนึ่งข้างหลังมันครับ เป็นหมู่บ้านฝั่งนั้นก็จะเป็น เลี้ยงกุ้งกันเลี้ยงกุ้งเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา เนาะ เอาเข้ามาข้างในครับพี่น้องผมก็จะเลาะเบิ่งข้างในก่อน เบิ่งก่อนว่ามีหยัง ไม้ก็แข็งแรงดีพี่น้องแข็งแรงดีอยู่ แข็งแรงดีอยู่ เขาเจ้าเฮ็ดเป็นชั้นเป็นชั้นครับ โอ้แต่ปลาถ้าปลาเข้ามาคือสิปลาบึกเนาะผมว่านะ ปลาบึก สิเป็นปลาบึก ตัวใหญ่ๆเนาะปลาตัวใหญ่ ซ้ำคนหมดแหละ จังเขาได้ เขาเจ้าก็มาเที่ยวกันหลายพอสมควรครับพี่น้อง หลายพอสมควรอยู่ มีบันไดขึ้นอีกบ่น้อเนาะ สงสัยมีแค่นี้แหละพี่น้อง ข้างเทิงเขาเจ้าก็สิบ่ให้ขึ้นมั้ง หาหาเบิ่งบันไดอยู่ ข้างเทิงมันอาจสิ มีอยู่มีอยู่มีมีบันไดขึ้นอยู่พี่น้อง เห็นเห็นเห็นอยู่ อ๋อนี่บันได บันไดขึ้น ขึ้นไปเบิ่ง วิวข้างเทิงแหน่ครับพี่น้อง บันไดขึ้น ว้าย ว่าบ่มีคนมันมีอยู่ตัวนี้ โอ้ พี่น้อง น้องวิว อ้าวต้องเทิงก็มีบาดนี่อ๋อ
แม่นคือแค่ได้
เออ ขึ้นไปวิวปะ ขึ้นไปเทิง
เออแล้วคอย
เป็นไหนเทิงล่ะ
สวยสวย
สวยว่าซั่น
สวยงามมาก
สวยงามมากสิขึ้นไปอยู่ ไล่สดบ่ หาทางก่อน บันไดขึ้นพี่น้อง จับให้มันครับ จับให้มันอาจจะพลาดได้ เจ้ามัดด้วย เชือกครับเชือกเชือก <laughs> เชือกครับเชือก มัดด้วยเชือกอย่างดี อ่า แต่ว่าดวงไม่ใช่ดีดวงไม่ใช่สวยแค่นั้นแหละ เชือกแล้วกันกะเริ่มขาดแล้วครับ ไปได้วิวของเธอนะ
มามามา
คักบ่
ครับครับ
เฮ็ดหยังกิน เอาหยังมากินเหรอ
อุ้ย
เหรอโอ้ยเอาเขามานั่งกินเทิงพี่เนาะ
เอ๊ะ งานดี
ลมแห้งเทิงครับพี่เนาะ
กินกิน
โอ้คักแต่ว่ามีแต่คนหล่อๆครับ
มีแต่คนหล่อๆเลย โอ้ย
น้องบอย น้องบอยทีมงานหาป่ามื้อนี้เฮาจะเอาซุมใหญ่เนี่ยไปหาป่า
<laughs> ได้จะจะไลฟ์สดอยู่บ่ล่ะ
บ่ถ่าย YouTube นี่แหละ
โอ้
บ่อนเฮาไปนี่มันอยู่ไสวะอยู่ไกลบ่ที่นี่ไป
ฮะ ไปใส่หม้อเฮาได้เฮาสิไป
เออ
ยังจะใส่ล่ะบัดนี้
คนเก่า สำนัก
สำนักสงฆ์อยู่ไหนเนาะบัดนี้เนาะ บ่แล้ว
ได้ออกจากไหนกู
เบิ่งวิวเบิ่งวิวเทิงพี่น้อง
เข้า
เหลียวเห็นหมดเลย แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ทางใดเป็นทางใดหั้นแหละ เหลียวเห็นหมดแต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าทางใดเป็นทางใดเนาะ เออ
สุดเขต
เออ ลมแรง ลมแรงเสียงอาจจะดังพี่น้องอาจจะรำคาญหน่อยหนึ่ง ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง
เป็นวิธี
บ้านของเพิ่นเนาะบ้านเพิ่นอยู่เพิ่นมาขาย
เอามาขายของมัน
เออเขาเจ้าขายเขาเรียกว่าขายของ มันบ่หักบ่เหรอ หักลงนี่เราเฮ็ดได้ล่ะ <laughs> อันนี้เป็นตลาดพี่น้องเหลียวเห็นหลังคาเนาะ ตลาดในสระบัว ฝั่งนั้นเป็นวัดที่เราไปเฮ็ดบุญมื้อเช้านี่เนาะ
สวยสวย
สะพานที่เรา ใส่บาตรมื้อเช้านี่สะพานเราใส่บาตรมื้อเช้า
เย็นนะสวย
เศร้าไป ผมผมเป็นอย่างนี้ เอาไปใช้หมดละ
พู้นแหล้วสิไปพู้นละมั้งย่างเข้าไปวัดไปหาแนวกินพู้นละมั้ง
บ่
บนฮอดพุ่นแล้วบ่
ย่างสิได้ย่างบ่ฮอดพู้นละมั้ง ถ้าซั้นก็สิเลาะเลาะหาเลาะเบิ่ง ตลาดตลาดเขาเจ้าทันได้เริ่ม เขาเจ้าเริ่มสองโมง สองโมงขึ้นไปอันนี้สองโมงกว่าแล้วมั้ง บรรยากาศ
ชิวได้ชิวดี
เออ
ไปไปหาบ้านเล็กน้อย
สำนักสงฆ์อิหยังก็เราไปมัน
อยู่ไหนน่ะ ถ่ายรูปกับกูได้เนี่ย เป็นกูว่าถ่ายรูปกับกูได้
ขาลงพี่น้อง ขาลงก็ซุ่มซุ่มยักษ์ ต้องระวังนิดนึงครับพี่น้อง <laughs> บันไดมันก็สิ สั่นๆจักหน่อย ประมาณนี้ครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่หลายขั้น เขาเจ้าเฮ็ดเป็นชั้นเป็นชั้นกันเนาะ เราขึ้นไปเทิงดาดฟ้าเมื่อกี้ หาทางลงก่อน ไม้ไผ่ล้วนๆพี่น้อง ย่างก็ระวังแหน่จักหน่อย ทางลง จับให้มันครับ เดี๋ยวมันสิมึน คนขึ้นคนลงหลายบันไดก็ลื่นแล้ว เงาวับเลย โอ้หลายชั้นเติบพี่น้อง อาลงฮอดแล้ว ย่างลงไปตลอดตลาดอีกรอบหนึ่งเนาะ
แล้ว ไม่กินไก่อะ